Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Wild Assault นะเป็นเกมแบบว่าแนว tps เดินยิงต่อสู้คล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Battlefield นะท่านผู้ชมนะ แต่เกมนี้จะมาในธีมของอ่าสัตว์ป่านะครับ มีให้เล่นในส่วนของตัวเสือตัวกระรอก ตัวหมาป่า แล้วก็ อีกหลายๆตัวนะท่านผู้ชมนะ เอาดิเอาดิสวยเฮ้ยโคตรตึง กระลงกระรอกนะครับ แต่ละตัวก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะ ใช้ skill คิว อี ได้อย่างงี้ว้าว boost skill ได้ด้วยนะท่านผู้ชม เอาเว้ยเว้ยสวยแตกแตกแตก
Securing target Alpha. We've taken the lead.
สวย
Good job, team.
เอาดิเอาดิแตก หัวตึง โว้โว้โว้ ลงนี่หมดเลยนี่มาคนดู เฮ้ยโอ้โหระเบิด สวย สวยเก็บสองเออเก็บได้สองก็ยังดี สร้างความปั่นป่วน เราเลือกตัวอื่นได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ โอ้โหมันมันเล่นหมอมันชุบกันง่ายอะคนดู เอาว่าว่าเราจะเลือกตัวอื่นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาไบรซันอ่า อ่าครับลงครับทีนี้ ตัวนี้ก็โหดอยู่นะคนดู นี่ skill Q เขาจะเป็นโยนระเบิดควันอย่างนี้นะครับ E ก็จะเป็นแบบพุ่งไปชน หยอ หยอถือว่าไวอยู่นะท่านผู้ชมนะ
Bravo is now in enemy hands.
เย่ โอ้ตรงนี้ยังเยอะเลยอะ เอ้ย รอดูก่อนนะครับว่ามันจะโผล่มาไหม
We've lost the lead. Pick it up, team.
เอาดิเอาดิ บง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 อ่ะ เอาดิเอาดิ กระทิงโนตรึงนะน้อง ปูดปูด บุ้ง พอไม่มีเธอนั้นกอดเอาไว้พยายามมันกันน้ำตาไว้ นี่มาละมาละคนดู สวยแตก เอามาบุกยึดครับ เปิดควันไว้ก่อน
Pay attention to my marks.
สวยเพื่อน อันนี้ผมมายึดไว้นะท่านผู้ชม ซีซี นี่อันนี้ผมเล่นตัวแทงนะเดี๋ยวผมจะเปิดโล่ได้นะครับ skill ulti ผมจะมีโล่ขึ้นมา เฮ้ยโหดอยู่นะตัวนี้บอกเลย ลูกซองนะครับอันนี้ระยะใกล้นะตัวนี้
We have Charlie. We are leading.
สวยไป
Well done, soldiers.
ว้าวกด shift สองครั้งจะเป็นแบบว่ากระโดดนะครับกระโดดแล้วก็
Clock's ticking.
วิ่งไวอย่างนี้แต่ว่ามันจะมี stamina บางตัวก็วิ่งไวมากนะครับ
Pull yourself together, soldiers.
ไอตัวกระรอกอาจจะวิ่งไว กระต่ายด้วยนะครับ โอ้นี่เนี่ยชนเลยหงายเงือบร่วง วู้ฮู้ ปล่อยระเบิดควันไปก่อน พ่นควันแวเวอร์วีกู สวย นี่แน่นี่แน่ ซองถึงก็อัดครับ นี่แน่สวยเจอหมาป่าเราเข้าไปเขาบอก
I marked the location.
ยึดบีหน่อยยึดบี
Enemy is taking Alpha.
อ๋อแบมชน
Don't let them get away with this.
ล่วง โคตึง มีระเบิดควันไหมครับ ถูกยึดเลยนะครับตรงนี้ สวย วู้ฮู้ ไอ้แต่ทีมเราแม่งคะแนนกำลังจะหมดเลยวะ คะแนนมันทำไมมันลดช้ากันอย่างไรวะฝั่งนู้นนะ เรากำลังจะได้โล่แล้วเพื่อน รอโล่ออกนะครับ ลงมาละสวย ทักโล่ขึ้นกดแซดก่อนนี่โล่มาแล้วเว้ย เอาดิ ยาฮู ยิงซองดาอะไรนะ ยิงยังไงวะอ๋อก็ต้องกดคลิกขวาโอเค
Securing target Bravo.
ไป
We have the lead.
โยเปิดโล่ได้
We are losing.
อ่าสามสิบวินะท่านผู้ชมนะ
It's our last chance. Fight with all you have.
สวย โอ้ลูกซองโคตรแรงอะคนดู เอาดิ สวย สวยโอ้โหโคตรตึง ลูกซองโคตรตึงอะคนดูผมบอกเลย ไหนเปิดโล่วะนี่ เก็บโล่มันก่อน อีอีอีโดนยึดนั่นน่ะ ต่อยึดกลับหน่อย ทำดีเพื่อน นั่นแหละ
We are taking the neutral item.
โอ้
Secure the perimeter.
ยอ เพียงระเบิดไปก่อนครับ พ่นขวัญแวเวอร์วีโก ยึดหน่อยยึดหน่อยเพื่อน นั่นแหละสวย โอ้ยมีฝั่งข้างๆมาด้วย โหดอยู่โหดอยู่คนดูเดี๋ยวผมเล่นตัวอื่นนะครับสไนก็โหดนะฮะเดี๋ยวผมเอาสไนลงมา
The enemy is taking the neutral item.
นี่สเกลนะครับสไน the enemy has been it
The enemy has controlled the neutral item.
ไป
Take it back.
เปิดอันนี้ก่อนเปิด skill ก่อนครับตามมองเห็น นี่อุ้ย นี่สวยตายตาย นี่สวยแตกแตก แต่ตอนในผมก็ไม่ไม่แพ้ใครดอก
We've lost Bravo.
นี่อุ้ย นี่สวย
Position compromised.
โอ้โห แตกเหมือนกันแตกเหมือนกันสวยเพื่อนไป
Enemy is taking Bravo.
มันเห็นแวบๆคนดูเมื่อกี้นี่ เอาหน่อยเอาหน่อย
Dug by us.
นู่นไงนู่นไง สวยเพื่อนทำดีโอ้ยซีโดนยึดแล้ว
We have Alpha.
เนี่ยผ่านกันยึดไปยึดมานะท่านผู้ชมนะ
We are leading. Well done, soldiers.
ผมต้องหาหลอยมันก่อนนะครับ
We've lost Charlie.
นี่โดดขึ้นไม่ได้วะตรงนี้ ยีผมไม่ได้เอาปืนอันนี้มาด้วยเว้ยเข้าไปยึดยากนะครับ ยึดเลยยึดเลยเร็ว นี่นัดหนึ่ง เจ็บอยู่เจ็บอยู่แต่ไม่ถึงกับตายคนดู สวยเพื่อน เอาเลยเข้าเลย นี่ดิเอาดิ นี่ดิสวยเจ็บเจ็บเจ็บ
Time to go.
We are acquiring Charlie.
นี่ดิ
We have the lead.
Reloading.
Defend the targets.
Cover me. Fire in the hole!
เฮ้ย
Taking fire.
นี่ดิ ออกมาหน่อย มองไม่เห็นเลยว่ะคนดู สองสองตอนนี้ นี่เดี๋ยวล่วง เฮ้ย มันมีตัวสไนฝั่งนู้นตัวหนึ่ง เฮ้ย แต่มันเล่นแต่สไนกันนะครับคนดูไม่ต้องห่วงถ้ามันเล่นแต่สไนอย่างงี้พี่เราบอกเลยว่าอิ่มจัดไปเลย
Charlie is now in enemy hands.
เดี๋ยวรอลงแถวนี้ เอาตัวนี้ละกัน กระทิงอย่างคนดู โอ้เพื่อนเราไม่นี่ไม่น่ารีบเลย ไปผมต้องเข้าบุกยึดนะ ครับ
The enemy has the lead. Stop them.
ถ้า E อ่ะพอเล่นได้อยู่มุมเนี้ย ต้องวิ่งหน่อย
Try me. Weapons free.
เดี๋ยวระเบิดควันไปครับ อ๋อชนตาย สวย ว้าว
Reloading.
เฮ้ย ว้า บ้ากันไม่น่าชักกระสุนเลยคนดูตั้งยี่สิบนัด ชุบกันแล้ว
Reloading.
โอ้อันนี้เล่นดีว่ะฝั่งนั้นอ่ะหมอหมอเล่นดีมากเลยนะ ไอ้กระรอกอ่ะ มันแบบชุบกันดีนะครับ ลงตามเพื่อนกัน ยอ อ๋อนี่แน่ วู้ สวยฮ่าฮ่า เอาดิ เลือดมันรีเองนะครับคนดูนี้ หลบอยู่ในหมอกก่อน
He ain't gonna make it.
Enemy have been dead อย่ามัวแต่บวกกันเพื่อนมันต้องยึดยึดยึดบ้าง โยนระเบิดไปก่อน
Weapons free.
อุ้ย
Come on.
อ๋อนี่ชนอุ้ยโอ้โห เกือบได้นะเมื่อกี้นี้
I can still
รอเพื่อนชุบครับสวยรีซีฟเก่งมากเพื่อน นายทำได้ดีแล้ว
Come on, go on.
โอ้ ชุบเน่ชุบเน่
Somebody get me up.
<laughs> ชุบรัวๆชุบรัวๆสวย
Change your mag, stand by. Let's roll out.
ยอ
Oh yeah.
นี่ ว้า อย่างตรึงอย่างตรึงบอกเลยว่าจบยากอยู่เกมนี้
I can still fight.
ยื้อ ถ้าผมเล่นหมอนี่ได้อยู่นะนี่มาไล่ชุบเลยนะครับ บ้าค่ะ บ้าแกอย่าดิ ไป โอ้ได้ได้ได้โลแล้วโอเคสวยเลย
We are acquiring Bravo.
ยอ
We've taken the lead. Good job, team.
Come on, go on.
ไปหรออุ้ยโอ้โหโดนข้างๆมาโถ่เอ้ย <laughs> กำลังจะเปิดโล่ยิงเลยนะท่านผู้ชมนะกำลังมันเลย สวยสวย แต่หมอชุบดีจัดเลยนะเกมนี้หมอฝั่งนั้นอะ ชุบโคตรดีอะ
Come on, go on.
Come on baby สวยสวยได้อยู่ได้อยู่ เฟื่องระเบิดก่อนวู้อ้าแพ้ แพ้มันสามร้อยกว่าแต้มนะครับท่านผู้ชม นี่ ใครวะเนี่ยไอตัวนี้ เจอริโช ไหนเราดูโอ้เราไม่ติดอันดับเลยนี่ว่าเอาสกอร์เท่าไหร่วะไอ้ snipe มันเล่นดีจังวะอันนี้น่าจะเป็นแบบสายชุบล้วนๆเลยนะตัวเนี้ย โอเคโอ้ได้ของอะไรมาบ้างอ่ะปืนเรา up up skill ไหมนะโอ้ snipe up ว่ะเลเวลสองสวยโอ้โหนี่ เอ อาร์ หก โอ้สองโคตรตึงคนดูผมบอกเลยย้อนกลับมาดูของกันดิ ดูปืนดูปืนก่อนนี่โอ้โห เอ็ม สิบหก มา โอ้ level up โอ้ยมีบวก magazine ด้วยนี่ว่า magazine เรามาแล้ว default mag ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้อง unlock ก่อน โอเคตอนนี้ผม ใส่ได้แล้วใช่ไหมนี่ อ๋อ level up นะครับเป็นการเลือก level up ได้ สวย อ๋อ up level ปืนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ unlock ของใช่ไหม ติ้วเนี่ยติ้วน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 ิ้ว มันต่างกันไงวะ อ๋อนี่ยิงแม่นแม่นกว่านะครับท่านผู้ชม อ่า Heavy Magazine Downgrade อะไรวะ Handling ลบสิบเจ็ดเหรอ แต่ magazine เพิ่มเท่าไหร่ magazine ลบสิบกูจะเอามาทำไมอะ magazine ลบสิบเนี่ย บ้าเลย <laughs> ฮะ โอ้นี่ปลายปืนนะครับ นี่ faster อันนี้อันนี้แม่นขึ้นนี่ว่าคนดูอันนี้ handling ลบ ไม่ใช่อันนี้อันนี้ดีกว่า โอเคใช้เลยครับ ว้าว แต่งได้ไหมแต่งเพิ่มได้ไหมนี่นี่เราลิงของแต่งเพิ่มได้นี่หว่าใส่กิฟได้นะนี่ วิ่งนี่เห็นไหมถ้าเรายิงอยู่กับที่มันจะแม่นกว่าหรอหรือยังไง แต่ผมว่าอันนี้ดีกว่านะ เอา movement แบบวิ่งดีๆหน่อย โอเคลองลองดู อ่าตัวอื่นนี้ท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่าปืนแต่งได้ขนาดไหนนะ โอเค ไม่ได้เลยอันนี้ What the heck แต่งไม่ได้เลยตัวนี้แต่ลูกซองนี่ผมว่าน่าจะ work อยู่นะ snipe ที่ snipe เราไปถึงไหนละ นี่ถ้าได้ snipe ดีนะนี่มัน มันจะปลดล็อกเวลไหนวะ Special สองแจ็ค Unlock โอเค Continue อ๋อนี่ไง Special สองเลย ถ้า Special สองต้องไปโอ้โห กูเล่นอีกนานเลยนะนี่ถึงจะเปิดได้ปืนนี้ What the fuck โอ้ยแค่นี้ก็โหดแล้วคนดูปืนน่ะ scope เดิม magazine เดิม โอเคถ้ามีเนี่ยมาเนี่ยตั้งได้เนี่ยเฮ้ยมันเลยแหละ โอเค ได้อยู่ได้อยู่โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Wild Assault นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปเด้อสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรเติง